สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่เซ็นทาราแกรนด์แอนด์บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมงานรวมนวัตกรรมสำหรับเครื่องพิมพ์เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมนะครับ นี่คืองาน Epson LFP Innovation Day นะครับคำว่า LFP ก็คือ Large Format Printing หรือเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง หรือเครื่องพิมพ์เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ ในงานนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับนวัตกรรมอันทันสมัย และเทคโนโลยีใหม่ๆ ของเครื่องพิมพ์หน้ากว้างที่จะสามารถตอบโจทย์ในธุรกิจของคุณได้อย่างไร ให้ความคุ้มค่าและมีความทันสมัยอยู่เสมอนะครับ นอกจากนี้ในงานเนี่ยเขายังมีการแบ่งออกเป็นโซนๆนะครับ แต่ละโซนเนี่ยจะแสดงเป็น solution ว่าแต่ละเครื่องพิมพ์ แต่ละธุรกิจที่ใช้งานในรูปแบบต่างๆ เมื่อนำมาใช้งานจริงแล้วเนี่ยจะมีประสิทธิภาพดีแค่ไหน คุณผู้ชมจะได้เห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงของเครื่องพิมพ์ในงานนี้เลย แล้วยังไม่จบแค่นี้นอกจากจะได้รู้เรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วนะครับ คุณผู้ชมยังได้รับรู้ถึงเรื่องของการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนด้วย ซึ่งเครื่องพิมพ์ของ Epson ก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วย โอ้โห รักโลกไปด้วยในตัวนะครับ ก่อนที่จะไปชมว่า solution แต่ละ solution มีอะไรบ้างนะครับ ผมพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของงานนะครับ กับบนเวทีใหญ่ที่เขาจะแสดงวิสัยทัศน์ให้กับเหล่าบรรดา dealer ไปชมบรรยากาศกันครับ ได้เห็นภาพบรรยากาศของงานในส่วนของด้านหน้าเวทีไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับผู้จัดการฝ่ายขายอาวุโสแผนกเครื่องพิมพ์เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมนะครับพี่ปรวัตรนาคโยธินสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หลาม
อยากให้พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน Epson LFP Innovation Day สองพันยี่สิบสี่ หน่อยครับ
ครับ
ครับ
จริงๆงาน LFP Innovation Day นี้ก็คือผมคิดว่าเป็น milestone สำคัญอันหนึ่งของบริษัท Epson ประเทศไทยนะครับเพราะว่าหลังจากที่โควิดผ่านไปแล้ว
ครับผม ฮะ
นะครับเราไม่มีงานลักษณะของ regional เลย
อืม
ปกติก็จะแต่ละประเทศก็จัดกันไป
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะเป็นออนไลน์หลังจากโควิดผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นงานแรกที่เราจัดเป็น
ครับ ครับ
regional
อืม
Epson ประเทศไทยเองเนี่ยเราอยู่ภายใต้สิงคโปร์เป็น regional ให้นะครับซึ่งยังประกอบไปด้วยอินโดนีเซียมาเลเซีย
ครับผม ครับ ครับ
ฟิลิปปินส์นะครับในส่วนของประเทศไทยเองเราก็ดูแลในส่วนของ
ครับผม
Indochina country ด้วย ที่นี่ก็จะเป็นที่รวบรวมของพันธมิตรของ Epson เองในแต่ละประเทศได้เข้ามาดูว่า
อืม
LFP หรือว่า Large Format Printer เนี่ย
นี่
มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่บ้าง
ครับผม
แล้วก็ทิศทางต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไง เพื่อให้พันธมิตรของเราได้รับรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะไปบอกลูกค้าเขา
อื ม ครับผม ฮะ
ในแต่ละโซนของเขาที่เขาขาย
ครับผมเพราะว่า
ครับ
นอกจากช่วงที่เรางดเว้นไปจากโควิดเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีก็น่าจะเปลี่ยนไปเยอะใช่ไหมฮะ
ครับใช่
How to ใหม่ๆก็คงจะมีมาเยอะ
ใช่
ใช่ไหมครับ เห็นวันนี้เนี่ยมีเครื่องพิมพ์ Epson รุ่นใหม่ๆ เยอะเลย
ครับ
จุดเด่นของเครื่องพิมพ์ยุคใหม่ของ Epson เนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
คือผมคิดว่าจุดจุดเด่นของเครื่องพิมพ์ Epson เนี่ยคือผมคิดว่ามันคืออยู่ที่
ครับ
Epson เป็นบริษัทเดียวที่เราผลิตทุกอย่างครบวงจร ผมเชื่อว่านี่คือจุดแข็งของ Epson เราผลิตหัวพิมพ์เอง เราผลิตหมึกเอง เราผลิต engine เอง จริงๆ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ Epson เพิ่ม Ecosystem ของ Epson ด้วย เพื่อให้การใช้งานของผู้บริโภคเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้น ก็คือในเรื่องของ
อืม
Lib Software ซึ่งปกติจะต้องใช้
ครับผม
Third Party เท่านั้น
อ๋อคราวนี้ทำ
แต่ว่า Epson develop
ซอฟต์แวร์เองแล้ว
Lib Software เอง
อืม
แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราเปิดตัวสินค้าที่เรียกว่า Spectrophotometer นะครับ ซึ่งปกติก็ทุกประเทศหรือว่าลูกค้าทุกท่านก็จะใช้
อืม
standard ที่เป็น Third Party หมด
อ๋อ
Epson ก็ผลิตตัว Spectrophotometer นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูว่าตัวนี้คืออะไรนะฮะหลายคนอาจจะ
ใช่อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งครับพี่หลาม
ฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันที่
ครับผม
Epson ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาในงานนี้ด้วยซึ่งเปิดตัวที่นี่ที่แรก
ครับ ครับผม
แต่ยังไม่ขายนะเอามา showcase ให้ดูนะครับ
นี่ ยังไม่ขาย เอาโชว์ให้ดูก่อน
ใช่ครับ
อยากจะถามว่าเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ๆของ Epson เนี่ยจะมีบทบาทในอุตสาหกรรม หรือว่าในเชิงพาณิชย์ในต่อภาคธุรกิจอย่างไร ในแวดวงอย่างเช่นที่เป็นงานโฆษณาใช่ไหมฮะ
ครับ
งานผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรืองานถ่ายภาพงานปริ้นงานอะไรครับ
ตัว Epson ปีนี้คือจริงๆ นอกจากเรานำเสนอ solution หรือว่า Printer Hardware แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรายังใส่ตัวจัดการบริหารจัดการให้กับ owner ด้วย
อืม นี่
ที่เราเรียกว่า Epson Cloud Solution Port
โอ้
นะครับทำให้ owner เองเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าเครื่องตัวนี้หรือเช่นเขามีหลักสาขาเนี่ย
ครับ
เขาสามารถที่จะรวม center ดูจากมือถือได้เลย
โอ้โหมอนิเตอร์ผ่าน
ว่าเครื่องตัวนี้ทำไหมเครื่องตัวนี้เสียอะไรเปล่า
มือถือเลย อืม
สามารถที่จะ contact ตรงนั้นได้เลย
โอ้ครับผม
ทำให้เขาสามารถจะบริหารต้นทุนได้ ผมเชื่อว่าในการแข่งขันที่สูงเนี่ยคือถ้าเรามีซอฟต์แวร์บริหารจัดการตรงนี้ให้กับ owner ด้วย
ครับ
เขาก็จะสามารถที่จะขายสินค้าที่สบายใจขึ้น อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่
อืม
Epson พยายามนำเสนอ
โอ้ ครับผม นอกจากนี้นะครับ ทราบมาว่าผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆของ Epson เนี่ย จะมีส่วนช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมช่วยเรื่องความยั่งยืนด้วย
ครับ
สิ่งนั้นคืออะไรครับ
Epson ก็เป็นผู้นำในเรื่องของ Piezo Printhead
ครับผม
นะครับ Piezo Printhead ก็คือเป็นหมึกที่เป็นลักษณะของไม่ใช้ความร้อน พอไม่ใช้ความร้อนเนี่ยคือหมึกหัวพิมพ์ก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
อืม ครับ
เพราะว่าอะไรที่มันใช้ความร้อนมันก็จะมีการเสื่อมเร็วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า heat อะไรอย่างเงี้ยต่างๆทำให้ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับพอเปลี่ยนบ่อยๆก็คือเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับพอเป็น
อืม
piezo เองเนี่ยซึ่ง Epson เป็นผู้คิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช้ความร้อน
ครับ
การไม่ใช้ความร้อนข้อดีที่หนึ่งก็คือ Printhead สามารถมีอายุการใช้งานที่นาน
ครับ
ข้อที่สองก็คือความน่าเชื่อถือของ เครื่องพิมพ์
ฮะ
เพราะว่ามันไม่ต้องเสื่อมตามขดลวดที่มันหมดอายุไป
ครับผม
นะครับทำให้สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าพิมพ์วันนี้กับพิมพ์วันอีกเดือนหนึ่งคุณภาพได้เหมือนกัน
โอ้
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของ save วัสดุสิ้นเปลืองเนาะ
ครับ
สองก็คือว่าพอไม่ใช้ความร้อนเอ่อเครื่องก็กินไฟต่ำเครื่องกินไฟต่ำก็ทำให้เรา
อืม
save cost ด้วย
ฮะ
สามก็คือเป็น ecosystem ใช้งานง่าย ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
ครับ
ซื้อของ compact มาใส่มันจะตันไหมอะไรต่างๆเนาะก็ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ
ฮะ
save maintenance cost อีก
ครับผม
ครับผม
นี่นะครับแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องปริ้นรุ่นใหม่นะครับที่เป็นตัวเด่นๆในงานนี้เลย
ใช่ครับ
นั่นก็คือตัว SureColor ที่เป็น วี หนึ่งศูนย์สามศูนย์ กับเอฟ
อ๋อ
หนึ่งศูนย์สามศูนย์แต่เดี๋ยวผมจะพาพี่ประวัตินะครับเดินชมและให้พาคุณผู้ชมดูด้วยว่าเขาแบ่งออกเป็นโซนแบ่ง
ครับ
solution ออกเป็นโซนทั้งหมดสี่โซนด้วยกัน
ครับ
แต่ละโซนเนี่ยก็จะยกตัวอย่างในภาคธุรกิจแต่ละรูปแบบให้ดูว่าสามารถทำงานแบบไหนได้บ้าง
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับพี่เชิญครับในงาน
ได้ครับผม
Epson แอล เอฟ พี Innovation Day สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับเขาจะแบ่งโซน solution ออกเป็นทั้งหมด สี่ โซนด้วยกัน ตอนนี้เรายืนอยู่โซนแรกนะครับ Photography Solution อธิบายเลยครับพี่
จริงๆโซน photography ผมคิดว่าตอนนี้กำลังฮิตเลยแหละ
ครับ
ก็คือตู้สติ๊กเกอร์มันกลับมาอีกแล้วครับ
ใช่ กลับมาฮิตอีกแล้ว
Epson ก็เลยมีเครื่องพิมพ์ inkjet นะครับสี่คูณหกนิ้วนะครับแล้วก็ลูกค้าก็สามารถที่จะมาถ่ายบนฉากอะไรต่างๆเลือก
<laughs> นี่ ครับผม ฮะ
template ได้
ครับ
แล้วก็ปริ้นออกมา
โอ้ นะฮะ
อันนี้ก็ง่ายๆเลยก็กำลังฮิตมากอยู่ในตอนนี้
เป็น self-service ได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะภาคธุรกิจก็สามารถเอาเซตนี้ไปแล้วก็ให้ลูกค้าบริการตัวเองได้
ถูกต้องครับ
นะครับก็สามารถ run ธุรกิจได้หลากหลายสาขาพร้อมกัน
ใช่
นะครับนะฮะขยับมาครับด้านนี้อัน
อันนี้ก็จริงๆคล้ายกันนะครับอันนี้คือเราทำจำลองเป็นลักษณะของตู้สติกเกอร์
อืม โอ
ตู้สติก้เกอร์ไปเลย
อันนี้ก็ stand-alone เลย
นี่ก็ stand-alone ลักษณะคือเหมือนกับ carry ไปได้ไม่จำเป็นต้องจัดฉากอะไรเยอะ
ย้ายสถานที่ตามอีเวนต์ได้และ
ใช่ เรียกว่า kiosk แล้วกัน
ไม่ต้องมีคน operate เลย
ถูกต้องซึ่ง
สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองเลยอัตโนมัติ
เครื่องจริงๆก็จะอยู่ข้างในเนาะ
นี่ครับโอ้โหนี่สามารถ
เหมือนเหมือนตู้สติกเกอร์สมัยก่อนเนาะ
ออกแบบให้ compact แบบนี้ได้เลยนะฮะ
อ่าแล้วก็ปริ้นออกมา
นี่ครับ
ได้
โอ้โห
นะครับ
ง่ายมากอันนี้เป็นแค่ไอเดียนะฮะคือ
นี่เป็นแค่ไอเดียจริงๆก็มีการ develop อยู่แล้วนะ
ฮะ
มีการ develop อยู่แล้วโดยลูกค้าเรา
ใช่ คือ Epson ไม่ได้ทำ solution นี้ขายเป็นเซ็ต
ใช่ครับไม่ได้ขายเป็นเซ็ต
นะฮะลูกค้าสามารถดูเป็นไอเดียแล้วไปทำเองได้
ใช่ครับเพื่อที่เราจะคิดว่าคือเพื่อ custom
ครับ
ลูกค้าแต่ละคนจะได้ไม่ต้องมาเสียเงินแพงๆ
อ่าบางคนอาจจะมีรูปแบบที่เป็นรูปทรงของตัวเองก็ได้
อ่า ถูกต้องถูกต้องครับ
นะครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น
อ่าอันนี้ก็จะจำลองในเรื่องของ
นะฮะ
photo gallery อีกตัวหนึ่งนะครับ
นี่งานระดับแกลเลอรี่เลย
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเอ่ออย่างที่ผมบอกว่าร้าน
ครับผม ฮะ
photo ร้าน wedding อะไรต่างๆแต่ก่อนต้องใช้
ครับ
outsource หรือว่าต้องใช้ระบบ silver halide ต่างๆนะครับ
ครับผม
การมีเครื่องพิมพ์ลักษณะนี้อยู่ในร้านค้าเองเนี่ยสามารถที่จะรองรับงานไซส์ใหญ่ได้
อืม
ในราคาแค่ประมาณเริ่มต้นไม่แสนต้นๆ
โอ
แทน้ที่จะต้องไปซื้อเครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่ๆสมัยก่อนหรือต้องไปส่งร้านแลบซึ่งตอนนี้คือ
นี่ ครับ ร้านแลบแทบไม่เหลือแล้ว
ไม่มีไม่เหลือแล้วอ่า center lab ไม่มีแล้วอ่า
ครับผม ฮะ
ก็จะมีเครื่องลักษณะนี้เข้ามาเซิร์ฟทั้งงาน
นะฮะ ครับ
photo
ครับ
งาน Black and White นะครับ ที่คุณภาพสูงมาก
ถ้าเทียบสมัยก่อนเนี่ยผมว่าเครื่องแบบนี้ยุคใหม่เนี่ยต้นทุนต่ำกว่า
ถูกกว่าเยอะเลย
ต่ำกว่าสมัยก่อนเยอะ
ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วคุณภาพนี่คือยุคนี้เลย
ดีกว่าเยอะด้วย
นะฮะโอ้นะฮะเยี่ยมเลยครับมาครับต่ออันนี้จบ
ครับ
solution แรกนะครับ solution ที่สองนี่จะเป็นเรื่องของ Retail Solution เรื่องของการทำ
ครับ
shop บริการในรูปแบบต่างๆทำธุรกิจในรูปแบบต่าง
ใช่ครับ เราจำลองลักษณะของ Retail Storefront แล้วกัน
ๆอ่า
อ่าจำลองว่ามันเหมือนกับร้านขายของพรีเมียม
อ่าครับ
เวลาลูกค้าเดินมาจากสวนสนุกอ่าสมมติมาอยู่ในสวนสนุกเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็น shop souvenir
อ่า souvenir
ซึ่ง souvenir ต่างๆ ก็จะถูก customize อะไรต่างๆ ลูกค้าสามารถมาเลือกใช้บริการได้
ครับผม นี่
โดยที่เราจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่เป็น Front End ที่ Epson กำลัง develop อยู่นะครับจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับเป็นลักษณะของ
โอ้ครับผม ครับ
subscription
อืมนี่ฮะ
นะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ชื่อว่า Epson Craft Studio
ครับผม
นะครับ
นี่ฮะตัวนี้ฮะ
อ่า
นี่นะฮะ
ครับผม
เราก็สามารถ
เราลูกค้าก็สามารถเดินเข้ามา
ครับ
สัมผัส iPad
ฮะ
ได้นะครับ แล้วก็เลือกว่าต้องการอะไรนะครับอย่างเช่นผมต้องการทำเสื้อ
ครับ นี่ฮะ
ก็กดเสื้อไปนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่รูปเราใส่เลือกดีไซน์เลือกอะไรต่างๆ
นี่ ครับ
เป็น template นะครับแล้วก็เสร็จพอเราสั่งปุ๊บมันก็จะบอกราคามาเรียบร้อยว่าแบบนี้เท่าไหร่นะครับ
โอ้ ฮะครับผม ฮะ
เราใช้เสื้อสีอะไร
อืม
แล้วสลิปก็ออกมา
ปริ้นออกมาเป็นสลิปเอาไปจ่ายตังค์
อ่า พอสลิปออกมาก็มาเข้าเคาน์เตอร์จ่ายตังค์แล้วก็
ลูกค้ายืนรอแป๊บเดียว
ลูกค้ายืนรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
นี่ออกมาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายแบบนี้เลยนะฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายในส่วนของร้านค้าก็อันนั้นก็เราจำลอง
มากมายหลากหลายเลย ฮะ
back end ไว้นะครับ
นี่อันนี้ด้านหลังเบื้องหลังการทำงาน
ครับผม เบื้องหลังการทำงาน
คุณก็จะมี ชุดซอฟต์แวร์นะครับที่จะเห็นออเดอร์นะครับแล้วก็สามารถสั่ง
อ่า ใช่
run ออเดอร์เหล่านี้ได้
We show on the order order list
นี่นะฮะนี่ฮะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้อันนี้คือสั่งงานนี่ออเดอร์เป็นแบบนี้
อ่า ใช่ครับ
นะครับแล้ว
ก็จะมีว่าอันนี้ก็จะเป็นเบอร์
ครับ
คิว อาร์ code ของลูกค้า
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเขาสั่งมาเมื่อไหร่
อ่า
ทำงานอะไร อันนี้เคส iPhone
ครับ
อ่า
process ถึงไหนแล้วอ่านะฮะ
จะทำอะไรแล้ว อ่า ก็เลือกออกมาแล้วก็มาปริ้น
นี่ครับ ส่วนเครื่องปริ้นนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นสองรุ่นใหม่ที่เป็นดาวรุ่ง
ครับ
ตัวใหม่นี้เลยที่กำลังจะมาในบ้านเรามาสักประมาณเดือนไหนครับพี่
ใช่ครับ ประมาณเดือน September ครับกันยายน
เดือนกันยายนนะฮะนี่คือ
ใช่ครับ
SureColor วี หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้เด่นยังไงครับพี่
ตัวนี้จริงๆจะเป็น ยู วี printer size เอ สี่
เอ สี่
นะครับ จริงๆในเดือน
ครับผม
September เราจะมี สอง รุ่นเป็น เอ สี่ และก็ เอ สาม
ครับผม
นะครับ อันนี้ที่มา showcase ให้นี่คือเป็น เอ สี่
เอ สี่ก่อน
ยังไม่พร้อมขายอ่ามาโชว์ก่อนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวมา
ยู วี printer ข้อดีก็คือว่าเราสามารถจะปริ้นลงบน
ครับ
substrate หรือว่า material อะไรก็ได้
หนอวัสดุหลากหลาย
แล้วก็มีความหนาสูงถึง เจ็ดเซนติเมตร
โอ้ฮะ
นะครับหมายความว่าถ้าเคสมือถือนี่ผมคิดว่าไม่ถึง ห้า เซน
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง หนึ่งเซนเลย
ไม่ถึงครับ
ก็ไปวาง
ครับ
เครื่องก็ปริ้นตรงเข้าไปเลย
อ๋อ
ก็ใช้งานได้เลย
นะฮะ
อย่างถ้าเมื่อกี้เขาสั่งเคส
นี่
iPhone สิบสี่ปุ๊บ
ครับ
เอ่อโอเปอเรเตอร์ก็สั่งปริ้นไอ้ตัวนี้ก็สั่งโหลดก็
ปึ๊บ นี่ปริ้นเสร็จออกมาแบบนี้เลย
ลูกค้าก็รอได้เลย ใช่ครับ
นะฮะแล้วให้ดูงานใกล้ๆนะฮะคุณผู้ชม
น่าเนี่ย
งานเขาจะมีการเคลือบแบบ varnish นะครับเป็นเคลือบด้านบน
เคส iPod อ่าหมึกตัวนี้ก็จะมีหมึก varnish หมึกขาวด้วย ในกรณีที่เราปริ้นลงบนเอ่อ material ที่เป็นสีดำ
ครับผม นี่วัสดุอื่น ครับ
ก็สามารถจะปูขาวได้
อ่านะครับแล้วก็เคลือบเงาได้แบบนี้เลย
อ่าเนาะ แล้วก็ปริ้นแล้วก็เคลือบเงาได้ด้วยเฉพาะจุดนะครับ
นี่นะครับโอ้ดูดูพรีเมียมมากๆมันช่วยเพิ่มมูลค่าของ
ค่ะ
Product คุณได้
ใช่ที่สำคัญคือได้ทันทีไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
อ่า
นะฮะ
แล้วก็เราออกรุ่นเล็กขึ้นมาก็เพื่อโชว์ในเรื่องของ storefront ที่มีไซส์ขนาดเล็ก
ใช่ซึ่ง
ไม่ต้องเป็นอาจจะเป็นหน้าร้านเฉยๆรับงาน
ฮะ
ที่ร้านเขาอาจจะมีร้านใหญ่
ครับ
ซึ่งใช้เครื่องตัวใหญ่อยู่
ใช่
อ่า
ในโมเดลเดียวกันเนี่ยจะมีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่แล้วก็ให้เลือกหลายขนาด
ถูกต้องใช่ครับ
นะฮะของ Epson เนี่ยนะฮะคุณสามารถทำเลือกขนาดที่เหมาะสมกับขนาดธุรกิจคุณได้ตัวนี้
ใช่ครับ
เอฟ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ครับ SureColor
ใช่ ก็จะเป็นการพิมพ์เสื้อ
น
direct ลงีบนผ้า
่
cotton นะครับ
อันนี้คือ ดี ที จี ใช่ไหมครับ
นี่ดี ดี ที จี direct to garment
Direct Garment โอ้โห
นะครับเอาไป
นะฮะ
ซักได้เลยตามปกติ
สามารถปริ้นเสื้อสีเสื้อดำได้
เสื้อสีเสื้อดำเพราะว่ามีหมึกขาวด้วยนะครับในกรณีที่เป็นผ้าสีเราก็จะปูสีขาวก่อน
นะ มีหมึกขาวด้วย นี่สีสันสวยงาม
ใช่ครับ
ทนทานแบบนี้เลย
ตอนทำแบบนี้เอาเข้าเครื่องซักผ้าอะไรได้ตามปกติเลย
ครับผม โอ้เยี่ยมเลยครับนะฮะจบ
ครับ
Retail Solution เรามาต่อ Solution ที่สามครับนี่คือ Signage Solution นะครับนี่ฮะ
ใช่ครับ Signage Solution เองจริงๆ ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วอ่ะสื่อป้ายโฆษณา
ฮะ
outdoor banner ต่างๆ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็
นะฮะ
Epson ก็โดดเด่นในเรื่องของตัวนี้อยู่แล้วด้วยเครื่องที่น่าเชื่อถือสีสันที่หลากหลายนะครับ
ครับผม
ก็อันนั้นก็เป็นงาน normal แต่ว่าวันนี้จริงๆ อยากจะไฮไลท์ก็คือว่ามันจะเป็น
นี่พามาดูเลยเครื่องที่
เครื่องพิมพ์ ยู วี
ครับผม
ที่ไซส์ใหญ่
อันนี้คือกระเบื้อง
ในร้าน retail เมื่อกี้คือไซส์เล็กเนาะ
ฮะ
อ่าแต่ว่าใน Printer Service Bureau เองเนี่ยอาจจะมีเครื่องพิมพ์ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่
เรามีไซส์ถึง หนึ่งจุดสองคูณสองจุดห้า เมตร
อันนี้คืองานปริ้นลงบนแผ่นกระเบื้อง
นี่กระเบื้องจริง ๆนะครับ อืม
นะฮะซึ่งคุณสามารถแบบเอาไปออกแบบบ้านคุณเป็นลายกระเบื้องที่แบบว่าเพื่อนมาเที่ยวบ้านเนี่ยถามเลยว่ากระเบื้องนี้ซื้อที่ไหน
อ่า หาไม่ได้นะ
ไม่มีขาย
<laughs>
<laughs> แต่ดีอย่างหนึ่งคือคนคนส่วนใหญ่ทำบ้านนะครับพี่
ใช่ครับ
ผ่านไปปีหนึ่งจะไปซื้อกระเบื้องลายเดิมไม่มีแล้วนะครับ
หาไม่ได้ใช่ อันนี้ก็
อันนี้คัสตอมซ้ำได้ทำซ้ำได้
เก็บไฟล์แล้วก็เอามาทำซ้ำได้
โอ้นี่
ที่สำคัญคือมันมี texture ด้วยนะครับไม่ใช่ปริ้นอย่างเดียว
เออ
เราสามารถจะใส่เอฟเฟกต์ได้
มันนูนนูน
เพราะว่ามันมี
ฮะ
digital varnish นะครับ เป็น varnish ที่เคลือบให้ให้เงาให้ด้านได้
อ๋อ ครับ นี่
อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือสามารถปริ้นหลาย
ฮะ
layer ได้
โอ
ก็ทำให้มันเหมือนมี
้
texture
กำหนด texture ให้มีหนามีนูนได้
ใช่ ถูกต้องครับผม
อุ้ยงานดูพรีเมียมยิ่งขึ้นไปอีก
งานก็จะพรีเมียมขึ้น
โอ้สวยงามเลยแต่ตัวทีเด็ดที่พี่ปรวัตรพูดไว้ตอนต้นคือเครื่องสเปกโตอะไรนะพี่
อ่าใช่ครับ spectrophotometer
<laughs> ผมจำชื่อจริงไม่ได้
คือเครื่องวัดสีแล้วกัน จริง ๆ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ Epson มีอยู่แล้วนะครับก็คือเป็น
ครับผม
เอส ดี สิบ
ฮะ
ตัวนี้คือ เรียกว่า Spot Color
ครับ
วัดสีนะครับอย่างเช่นเราต้องการ
ฮะ
ยี่ห้อนี้
อ่า อันนี้ต้นฉบับ
ลูกค้าต้องการปริ้นยี่ห้อนี้สีนี้เท่านั้น
ครับ เอาแบบนี้เลย เอาตาเห็นแบบนี้เลยอ่า
อ่าปกติเราต้องไปซื้อ Pantone เนาะมาเทียบ
<laughs> มาเทียบ
หรือว่าร้านต้องบอกว่า Pantone อะไร
อ่า
ซี เอ็ม วาย เค เท่าไหร่
ครับ
อ่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่
นี่
ให้มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้นะ
ครับ
ไปที่ร้านจิงเซนนี้
ยิงเลย
แล้วก็กดตัวนี้เข้าไป
กดตรงนี้เข้าไปวัดสีเลย
ติ้ง จริงๆแล้วมันต่อผ่านมือถือ
ฮะ
ด้วยนะครับต่อผ่านทาง
อ๋อครับผม
iPhone หรือว่า Samsung
ครับ ฮะ
อ่า Android ก็ได้ สามารถเช็คค่าได้ทันที
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราต่อเครื่อง Cloud Solution Port
ครับ
พอ จับตรงนี้ไปปุ๊บค่ามันจะบอกมาเลยว่าเป็น
ยิงสี ปุ๊บ
อาร์ จี บี เท่าไหร่ ซี เอ็ม วาย เค เท่าไหร่ แอล เอ บี เท่าไหร่
ส่งขึ้นคลาวด์ไปเลย
Pantone เบอร์อะไร
อืม
บอกได้หมด
ครับผม
นะครับว่าส่งขึ้น cloud ไป
โอ
ลูก้ค้าที่อยู่
ครับ
station ก็เอาค่าตัวนี้มาปริ้นได้สีนี้เลย
ฮะ นี่นี่ดูครับผลงานจากเครื่องปริ้นนี่นะฮะมาด้านนี้
เหมือนเป็นแบบนี้ใช่ครับ ครับผม
นี่ฮะจากต้นฉบับเมื่อสักครู่นี้พอสั่งงานออกมาได้แบบนี้เลย ซึ่งจะตรงตามความต้องการของลูกค้าเป๊ะๆนะฮะอันนี้เป็นฮาร์ดแวร์
ถูกต้องครับ เป็น spot color เนาะแต่ว่าตารางไอ้กระดานตัวนี้ข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่ใช่ทำแค่
ครับ
spot color
ครับ
เพราะบางทีเราต้องการ calibrate เครื่องพิมพ์ ให้เข้ากับบางอุปกรณ์
อืม
อย่างเช่น เรามีโรงพิมพ์อยู่นะครับ ในโรงพิมพ์เองเนี่ยคือต้องปริ้นเยอะถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
ถ้างานน้อยๆ จะไปขึ้น block screen ขึ้นนู่นนี่นี่มันก็ไม่สะดวก
อืม
ก็สามารถที่จะ
อ๋อ
calibrate เครื่องพิมพ์เนี่ย
ครับ
ทำโปรไฟล์ของเครื่องพิมพ์ให้เท่ากับแท่นพิมพ์ที่เขาต้องการได้
ครับผม
เครื่องตัวนี้ก็จะวัดค่าสีให้
สมัยก่อนการ calibrate นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
เรื่องยุ่งยากมากครับผม
นะฮะของอุตสาหกรรมการพิมพ์นี่โอ้โหลำบากมากๆ
ใช่
ทุกวันนี้ทำได้ด้วยเครื่องเล็กๆนิดเดียว
ถูกต้องครับผม
นะฮะ แล้วเราก็เดินทางมาถึง solution ที่ สี่ ครับ นี่คือ Textile Solution
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ งานพิมพ์ลงบนผ้าเลย โอ้โหนี่
จริงๆ งานพิมพ์บนผ้ามันมีอยู่สองประเภท
ครับผม
นะ ตอนนี้จริงๆก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้เราไปดูที่ Retail Store ก็คือจะเป็นปริ้นลงบนผ้าโดยตรง
ครับ ครับ
นะครับ จริงๆ คือจะใช้ระบบหมึก pigment
ฮะ
นะครับ ซึ่งเป็นการปริ้นลงบนผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาติ
อ่าครับผม
ก็คือผ้าฝ้ายผ้า
ครับผม
cotton นั่นเองนะครับ
ฮะ
ก็จะกลายใช้เครื่อง ดี ที จีเมื่อกี้
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างผ้าแบบนี้เป็นผ้าโพลี
อ่าโพลีเอสเตอร์
นะครับ โพลีเอสเตอร์ที่ส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์ต่างๆเป็นใยสังเคราะห์
ครับผม เป็นใยสังเคราะห์นั่นเอง ใช่ไหมฮะ
ก็สามารถที่จะปริ้นลงบนกระดาษเราเรียกว่า
โอ
dye sublimation แล้วก็มาตัด
้ อ๋อ เป็น heat transfer
เป็น heat transfer
ปริ้นลงบนกระดาษก่อนแล้วก็มา
ใช่
heat transfer แล้วก็จะติดบนเนื้อผ้าแบบนี้
ใช่ อ่า แล้วก็ผ้าก็ตามที่เราต้องการ
นะฮะ ข้อดีคือวงการแฟชั่นเนี่ยต้องการสร้าง master ขึ้นมาหนึ่งชุด เพื่อใช้ในงานแฟชั่น
ถูกต้อง
คุณสามารถสร้างได้โดยที่ไม่ต้องไปเจรจากับโรงพิมพ์ผ้า
ถูกต้อง
ช่วยเปิดเพจแผ่นพิมพ์อันนี้ห้าหลาได้ไหม
ใช่ไม่มีทาง
ไม่ได้ ไม่มีใครทำให้
หรือว่าค่าใช้จ่ายแพงมาก
ใช่โอ้นี่ดีไซเนอร์นี่คือสามารถจินตนาการได้เต็มที่เลยนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ แล้วก็ใช้เวลาปริ้นวันเดียว
สุดยอดเลย
จะเสียเวลาตัดเย็บเท่านั้นเอง
โอ้แล้วเราก็มีงานจากหลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่เขาโชว์เข้ามานี่นะฮะดีไซเนอร์
จากหลากประเทศคือเป็นร่วมมือกับ Asian Fashion Designer
ครับ ครับ
Showcase
อืม
เจ็ดประเทศ
โอ้โหมีเยอะขนาดนี้เลย
นะครับ
นี่ให้ดูครับ เวลาปริ้นนะฮะ เป็นไซส์ใหญ่ออกมา นะฮะ
จะปริ้นเป็นแบบนี้นะ
จะอันนี้เป็นกระดาษก่อน
อ่า เป็นกระดาษ transfer
แล้วก็ไปทำ
ไปผ่านเครื่องรีด
อ่าเครื่องรีด
เครื่องรีดก็จะเอาผ้ามาวางแล้วก็ผ่านเครื่องรีด
ครับ อ่า นะฮะก็จะ
ก็จะเป็นผ้าอย่างนี้
ออกมาได้แบบนี้เลยนะครับหรือว่าคุณจะไปทำกับไซส์เล็กเนี่ยปรินเตอร์ก็มี
ใช่ครับ
Epson ก็มีไซส์เล็กแบบนี้
อ่ามันจะใส่เล็กก็ทำพรีเมียมเหมือน storefront เมื่อกี้
ฮะ นี่ทำแบบนี้ได้เลยจะลงบนวัสดุอะไรก็ตามแต่
ทำแก้วทำอะไรที่รองแก้วได้หมด
นะฮะเอาไป apply ทำสิ่งต่างๆในบ้านได้เป็นผ้าเป็นผ้าม่านเป็นหมอนเป็นผ้าปูที่นอนผ้าห่มได้หมดเลยนะฮะนี่คือ
ถูกต้องถูกต้อง
solution ที่ทาง Epson ได้ยกตัวอย่าง
ใช่ครับ
ให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าเครื่องพิมพ์ของ Epson ในยุคใหม่นี้นะฮะโดยเฉพาะเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะฮะซึ่งมีตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่นะครับเอาไปใช้ในรูปแบบต่างๆได้มากมายวันนี้ขอบคุณพี่ปรวัตรมากๆเลยนะครับขอบคุณครับพี่ครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คืองาน Epson LFP Innovation Day นะครับคุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วว่าเครื่องพิมพ์หน้ากว้างในปีนี้นะครับจะมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ที่ทันสมัยแค่ไหนสิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจของคุณได้อย่างแน่นอนเลือกใช้เครื่องพิมพ์หน้ากว้างจาก Epson นะครับ